ห้า ความเชื่อโบราณ พร้อมกุศโลบายที่แฝงไว้ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อน เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินความเชื่อโบราณที่สอนต่อๆกันมา ว่าห้ามทำแบบนั้นแบบนี้ เพราะจะเกิดเรื่องไม่ดี ซึ่งความเชื่อเหล่านี้มักแฝงด้วยกุศโลบาย เพื่อตักเตือนหรือให้เด็กๆเชื่อฟัง ไปดูกันว่ามีความเชื่ออะไรบ้าง หนึ่ง ห้ามนอนทับตะวัน การนอนทับตะวันหมายถึงการนอนหลับในช่วงเย็นจนถึงช่วงพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งมักเป็นช่วงเวลาที่หลังจากที่เด็กๆกลับจากโรงเรียน และอาจเกิดความอ่อนเพลีย ซึ่งหากปล่อยให้นอนหลับไปยาวๆ และตื่นขึ้นมา ก็อาจจะทำให้เด็กหลับยากในตอนกลางคืน และอาจติดนิสัยการนอนเช่นนี้ คนโบราณจึงนำอุบายมาขู่ว่าห้ามนอนทับตะวัน ไม่เช่นนั้นวิญญาณที่สิงอยู่ในตัวคนจะล่องลอยออกจากร่างได้เมื่อเวลาหลับ สอง ห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน วิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่ไม่เป็นสุข ในสมัยก่อนการตัดเล็บนั้นไม่ได้มีอุปกรณ์ตัดเล็บที่ใช้งานได้แบบสะดวกสบายอย่างในปัจจุบัน จึงต้องมีมีดเล่มเล็กๆแทน ซึ่งการตัดเล็บโดยใช้มีดเล่มเล็กๆในเวลากลางคืนอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างการถูกมีดบาดได้ เนื่องจากในสมัยก่อนก็ยังไม่ได้มีไฟฟ้าใช้ ต้องใช้ตะเกียงน้ำมัน ซึ่งแสงสว่างก็อาจจะไม่เพียงพอ จึงเกิดเป็นโบราณอุบายดังกล่าวขึ้น ห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนวิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่ไม่เป็นสุข สาม ห้ามตากผ้าข้ามคืน กระสือจะมาเช็ดปาก เพื่อไม่ให้เด็กลืมเก็บผ้าที่ตากไว้ จึงเกิดโบราณอุบายนี้ขึ้น เพราะในสมัยก่อน ผ้าส่วนใหญ่เป็นผ้าที่ทอมาจากฝ้ายทั้งสิ้น กว่าจะทอเสร็จแต่ละชิ้นแต่ละผืนก็ใช้เวลานาน จึงอาจทำให้ผ้าเก่าเร็ว ซึ่งการตากผ้าข้ามคืนนั้นอาจจะทำให้ผ้าเปียกฝน หรือน้ำค้าง หรืออาจถูกขโมยได้ สี่ ให้ก้าวขึ้นลงบันไดทีละขั้น อย่าก้าวทีละสามขั้น จะทำให้ทำมาหากินไม่ได้ เนื่องจากบ้านในสมัยก่อนส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่ยกพื้นสูง และมีบันไดไว้นอกบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีลักษณะด้านล่างโปร่งโล่ง มีราวจับเพียงด้านเดียว หรืออาจจะไม่มีเลย จึงต้องใช้ความระมัดระวังในการขึ้นลง จึงเกิดเป็นโบราณอุบายไว้สอนเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายจากการขึ้นบันได เพราะอาจพลัดตกและได้รับบาดเจ็บได้ ห้า ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน เพราะจะเป็นการกวาดเงินกวาดทองไปด้วย เนื่องจากในสมัยก่อน บ้านส่วนใหญ่เป็นบ้านที่ยกพื้นสูง ทั้งยังมีปูพื้นบ้านด้วยแผ่นไม้ ทำให้เกิดร่องระหว่างรอยต่อ ซึ่งการกวาดบ้านในเวลากลางคืนนั้น อาจทำให้เผลอกวาดของชิ้นเล็กๆ จนหล่นไปตามร่องและหาไม่เจอได้